สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา เทศบาลเมืองพะเยา ภาคเอกชนและส่วนราชการ จัดการแข่งขันออกแบบแผนการบินโดรนแปรอักษร หัวข้อ อัตลักษณ์ความเป็นไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีการแสดงบินโดรนแปรอักษรจำนวน ห้าร้อย ลำ เป็นอักษรรูปแบบต่างๆ บนท้องฟ้า หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง เหนือกว้านพะเยากันอย่างสวยงาม ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างพื้นที่ ร่วมชมการแสดงกันจำนวนมาก ทำให้บริเวณถนนหน้าลานอนุสาวรีย์เนืองแน่นไปด้วยผู้คน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปิดถนนห้ามยานพาหนะผ่านเส้นทางดังกล่าว
โดยวันนี้เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ มีทั้งหมด แปด ทีม ใช้โดรน สามร้อย ลำต่อทีม เพื่อคัดให้เหลือ สี่ ทีม และขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ โดยทีมที่เหลือ สี่ ทีม จะใช้โดรน สี่ร้อย ลำต่อทีม เพื่อชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ทุนการศึกษา สามหมื่น บาท รางวัลชมเชย สอง รางวัล ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท และทุนการศึกษาเพิ่มเติม สำหรับเยาวชน สามพัน บาท งานนี้ชมฟรีตลอดงาน